อืม ยางครับยาง โอ้วันนี้นอนไม่หลับ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าครับ ว้าว ตั้งศูนย์ล้อครับ เครียดเครียดเครียด ดูก่อน ย้ายป้ายใหม่ ป้ายปะยาง อืม อยากรู้เหมือนกันจะมองเห็นไหมป้ายปะยางอ่ะเออ ตั้งศูนย์ล้อครับ เปิดอู่เลยเจ๊งทำไงครับ จะสู้หรือจะเลิก เออ เคาะพ่นสี ช่วงล่างครับเบรกคลัตช์ อ่าการช่าง ว้าวร้านอะไร อืม จะเลิกหรือจะสู้ต่อ โอ้ยป้ายปะยางที่แพงที่สุดครับ แพงมากเลย อืม บรรยากาศสวยงามครับ อืม มีร้านอะไรยี่สิบเมตรครับมีขายทุกอย่างตรงนี้ครับ ทำให้เรา ลูกค้าก็เดินไปซื้อมาให้ก็ได้ หมูปิ้งครับสี่สิบบาท เดี๋ยวเริ่มแล้วหมูปิ้งกาแฟครับ ตีสี่ถึงหนึ่งโมงเช้าครับเดี๋ยวเริ่มเปิด ไปไม่รอดก็ปิ้งแล้วกันเออ โอ้คนไปทำงานแล้วนะ อืม เออมีการแบ่งเลี่ยงเมืองกับเอ้ยนอกเมืองกับในเมืองครับห่างกันสิบเมตรครับ เลยนี่ไป ไปสามสิบเมตรเป็นเขตเทศบาลครับ สังเกตตรงไหนสังเกตจากต้นไม้ครับนั่นแหละ ต้นไม้จะตัดอย่างดี แต่พอนอกเมืองไม่ตัด ต้นไม้อยู่ห้าต้นเองนะครับไม่ตัด เออเว้นไว้ทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยห้าต้นเนี่ยถึงเขตเทศบาลแล้วเนี่ย เนี่ยเขตเทศบาลเนี่ยตรงนั้นแหละครับ ห่างจากต้นไม้เห็นไหมต้นไม้เขตเทศบาลตัดแต่นอกพอนอกเมืองแล้วไม่ตัดมีต้นไม้ห้าต้นเองนะ จะตัดให้เรียบร้อยก็ไม่ตัด ไว้ทำไมไม่รู้ โอ้ยแย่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  ศูนย์ส่งล้อครับ อืม ทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์สี่เหลี่ยม ไม่ต้องไปไหนนั่งอยู่นี่แหละ โอ้ตรงนี้ก็มีเซียงกงครับ ตรงนี้มีเซียงกง ตรงนี้มีร้านอะไรใหญ่สุด เออ ตรงนี้มีร้านตั้งศูนย์อยู่สิบสองร้านน่ะถนนนี้นะครับ ร้านตั้งศูนย์สิบสองร้านร้านเล็กๆอยู่ยากครับ ต้องเปลี่ยนวิธีซ่อมใหม่ เปลี่ยนทุกรายการนะครับไม่งั้นอยู่ไม่ได้ นี่ก็มีร้านยางครับ ยางไดนาโมเนี่ย เห็นไหมคอกพิท มีไฟแนนซ์สองบริษัทครับตรงนี้ มีร้านยางครับอย่างใหญ่เลยไดนาโมมีร้านยางอยู่สี่ร้านตรงนี้ครับ ร้านเล็กๆอยู่ยากครับ เลยไปนี่มีร้านยางอีกมีตั้งศูนย์อีกสองร้านครับ อืม แกทุกรายการครับ เอาปะยางเดี๋ยวเปิดแม่งทั่วอำเภอดูเจ๊งให้มันรู้ไป ป้ายปะยางที่แพงที่สุด ว้าว เปิดร้านแล้วตีห้าครับ ไม่มีน้ำมันครับ รถเสียครับเสียทุกคัน คันนี้ก็เสีย คันนี้ก็เสีย คันนั้นก็เสียครับ ว้าว วันนี้นอนไม่หลับเครียด อืม โอเคครับ